สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อลองมาเจาะลึกภาพชีวิตที่วัดป่าประหลัดพัฒนากันหน่อยนะครับ
ค่ะ
คือเราได้ข้อมูลมาจากคลิปวิดีโอใน YouTube ช่องบุญสุข Channel นะครับ ที่เขาเข้าไปช่วยพระอาจารย์ต่อท่อน้ำประปา
อืม น่าสนใจค่ะ เหมือนได้เข้าไปดูชีวิตประจำวันจริง ๆ เลย
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าเอ่อการทำงานที่วัดเป็นยังไง สภาพแวดล้อม หรือมีอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่น่าสนใจบ้างระหว่างนั้น
ค่ะ เหมือนมองผ่านกิจกรรมธรรมดาธรรมดาอย่างการต่อท่อเนี่ยแหละ แต่จริง ๆ มันสะท้อนอะไรได้เยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับชีวิตในวัด
ใช่เลยครับ เริ่มจากกิจกรรมหลักก่อนเลยก็คือการเข้าไปช่วยต่อท่อประปานี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ที่เห็นชัดๆ ควบคู่กันไปเลยก็คือเอ่อที่วัดกำลังสร้างกุฏิใหม่ให้พระอาจารย์ด้วย ดูสวยเลยนะครับ ในคลิปมีคนพูดขึ้นมาเลยว่า โอ้กำลังก่อสร้างสวย
อืม การสร้างกุฏิใหม่นี่ก็เป็นการพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ของพระท่านให้ดีขึ้นนะคะ
ครับผม ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากข้างนอกด้วยเหมือนกันนะ แน่นอนครับ แต่ว่าเอ่อในขณะเดียวกันสภาพแวดล้อมที่นั่นก็มีเรื่องท้าทายเหมือนกันนะ ที่ชัดมากๆเลยคือเรื่องยุงครับ
อ๋อ ยุงเยอะเหรอคะ
เยอะมากครับ ในคลิปนี้บ่นกันเลย โอ้โห ยุงเยอะมากเลยครับเนี่ย มีแต่ยุงลายทั้งนั้นเลย
โห ยุงลายด้วย อันนี้น่าห่วงสุขภาพเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
แต่เรื่องยุงนี่ก็น่าสนใจนะคะ ว่าเขาแก้ปัญหากันยังไง ในคลิปมีพูดถึงตะไคร้หอมด้วยหรือเปล่าคะ
มีครับ มีพูดถึงว่ามีตะไคร้หอมอยู่แถวนั้น แต่แต่ยุงก็ยังเยอะอยู่ดี
อ้าวเหรอคะ ยุงไปอยู่ในตะไคร้หอมเยอะแยะ
<laughs> ครับ แล้วก็มีคนบอกว่าเอ่อมันต้องขยี้ใบตะไคร้ก่อน ให้สารมันออกมา กลิ่นถึงจะไล่ยุงได้
มันต้องขี่ให้สารมันออกเด้
ครับ แล้วก็มีคนบอกว่าเออมันต้องเขี่ยให้สารมันออกเด้
อ๋อ ค่ะค่ะ แสดงว่ามีเคล็ดลับการใช้อยู่เหมือนกันนะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่บางทีต้องใช้ให้ถูกวิธี หรือบางทียุงมันเยอะมากๆ ก็อาจจะเอาไม่อยู่จริง
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ นอกจากเรื่องงาน เรื่องยุงก็มีมุมเล็กๆ น่ารักน่ารักด้วยนะ อย่างตอนเขาถ่ายไม้กวาดเก่าๆของพระอาจารย์
ๆ ค่ะ ไม้กวาด
ครับ แล้วก็พูดแซวๆ ชวนบริจาคทำนองว่าคะแนนสงสารให้ตาให้โลยังไง ก็บีจามาทั้งวัดด้วยเด้ออะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็ดูเป็นกันเองดีนะคะ
ครับผม ก็ทำให้เห็นความเรียบง่าย แต่เอ่อก็ไม่แน่อาจจะสะท้อนว่าวัดอาจจะต้องการของใช้จำเป็นอยู่เหมือนกันก็ได้นะครับ
อืม ก็อาจจะมองได้หลายมุมนะคะ ทั้งความสมถะไม่ยึดติด หรือบางทีก็เป็นการสื่อสารความต้องการแบบเนียนๆไปถึงญาติโยมหรือเปล่า
ครับ อาจจะใช่
ซึ่งก็สะท้อนความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันระหว่างวัดกับชุมชนที่เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ
ครับผม กลับมาที่เรื่องงานต่อท่อประปาต่อนะครับ ก็จะเห็นภาพการทำงานแบบเอ่อลุยๆกันเองเลย
ค่ะ
มีใช้เครื่องมือ มีตอนเสียบปลั๊กไฟด้วย พูดว่าเสียบปั๊บปั๊บเป่าเลย ดูคล่องแคล่วดี
แต่ตรงนี้ตรงนี้มีเรื่องน่าห่วงนิดนึงนะคะ เพราะมีเสียงเตือนขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อ ใช่ใช่ มีคนเตือน
ค่ะ เขาเตือนว่าระวังเด้ออาจจะมีภัยท่อหลุกตรงดินน่ะ น้ำมันเปียกด้วย
ใช่เลยครับ
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะทำงานกับไฟฟ้าในที่เปียกๆนี่อันตรายจริง
ต้องระวังมาก ๆ เลยครับ อีกเรื่องที่ผมว่า เออ น่าสนใจดีคือความคิดสร้างสรรค์นะ
ๆ ยังไงคะ
อย่างตอนเขาคุยกันเรื่องจะปูกระเบื้องในห้องน้ำนะครับ ตรงโถส้วมเห็นว่าจะปูกระเบื้องเองเลย
อ๋อ ทำเองเลย
ครับ แล้วเหมือนจะใช้ก้อนหินมาวางๆเป็นฐานก่อน แล้วค่อยก่อให้สูง คือกระเบื้องมาให้คนพอดี เพื่อปรับระดับพื้นตรงนั้น
อืม อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยนะคะ
ครับผม
สะท้อนเรื่องการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด แล้วก็การปรับใช้ของรอบตัวให้เป็นประโยชน์ คล้ายๆงาน ดี ไอ วาย เลยเนอะ
ใช่ใช่ครับ เป็นทักษะที่เห็นได้บ่อยๆ ในหลาย ๆ ที่รวมถึงในวัดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาเนี่ย คลิปนี้ให้ภาพที่หลากหลายมากๆเลยนะ ทั้งการเข้าไปช่วยงานวัดง่าย ๆ อย่างต่อท่อประปา
ค่ะ การก่อสร้าง
การก่อสร้างกุฏิใหม่ ความท้าทายเรื่องยุง เรื่องสภาพแวดล้อม
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่ครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยตัวเอง แล้วก็แอบเห็นเรื่องความต้องการของวัดด้วย
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือ ภาพที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนเป็นจุดตัดกันระหว่างวิถีชีวิตในวัดแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย กับเรื่องของความจำเป็นแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม หมายถึงพวกประปาไฟฟ้า การก่อสร้างแบบใหม่
ใช่ค่ะ การผสมผสานตรงนี้เนี่ยมันอาจจะกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า เกี่ยวกับการปรับตัวของวัด หรือสถาบันศาสนาให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
ๆ ครับ น่าคิดมาก
หรือว่ามันสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับสังคมข้างนอกที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็ได้นะคะ ก็น่าจะเป็นคำถามปลายเปิดให้เราลองเอาไปคิดกันต่อได้ค่ะ